นะ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกคนนะครับ รอบส่งตอกนะครับ ตอกสั่นหนูค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ รอบวันพฤหัสที่ 21 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ อาทิตย์หนึ่งส่งสองรอบนะครับ รอบวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ นะ รอบนี้เป็นรอบวันพฤหัสนะครับ รอบต่อไปรอบวันจันทร์นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากได้ตอกสั่นหนูไว้เก็บ ไว้สั่นฤดูกาลล่าหนูปีนี้นะครับ เป็นตอกผิวขางนะครับ ผิวขางนะครับ ผิวขางใบอ่อนนะครับ เสียง โทนเสียงก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็มือสมัครนะครับ ที่ข้อมือบ่ค่อยดีนะครับ สั่นส่ำหนึ่งนะครับ กระตุกส่ำนี้นะครับ ดังเสียงถี่ เสียงจับนะครับ เสียงเป็นเสียงเป็นตอกดังแจ๊บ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 นะครับ เสียงจะบ่ฉากนะครับ ถ้าฉากนี่เป็นตอกแข็งนะครับ ส่วนตอกแข็งก็จะเฮ็ดอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาไว้ถ้าฤดูกาลหนูขี้เขียวนะครับ ผมจะเฮ็ดอีกตอกอีกแบบประเภทหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหนูใหม่นะครับ หนูใหม่ต้องเจอตอกอ่อนนะครับ หนูใหม่ต้องเจอตอกอ่อนนะครับ ตอกใบอ่อนๆ แหน่นิดนึงนะครับ เสียงแจ๊บๆ นะครับ มีฉากๆ นิดนึงนะครับ จะเข้าดีนะครับ ผมเฮ็ดตอกนะครับ เฮ็ดตอกตามประสบการณ์ ตามประสบการณ์นะพี่น้อง ตามประสบการณ์ที่หาหนูนะครับ บ่ได้นั่งเฮ็ดแล้วก็ส่งๆ อย่างเดียวนะครับ ผมหาแล้วก็มือ แล้วก็เรียนรู้นะครับ ว่าหนูมันมักเสียงใดนะครับ ฤดูกาล ช่วงต้นฤดูกาล กลางฤดูกาล ปลายฤดูกาลนะครับ หนูมันมักเสียงใดนะครับ เฮาก็เรียนรู้จากเสียงตอกนะครับ เสียงตอกแล้วเอามาประยุกต์ให้พี่น้อง FC ได้ฟังนะครับ แต่มีตอกใบนะครับ ช่วงนี้จะเป็นตอกใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนนี่คือ ใบอ่อนผมจะเฮ็ดด้ามนะครับ ด้ามสีขาวนะครับ ด้ามสีขาวนะครับ ลายดำนะครับ แต่ว่าตอกใบแข็งนะ นี่คือตอกใบแข็งนะครับ ใบแข็งคือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ใบแข็งเนี่ยก็มันเหมาะสำหรับทุกยาม แทบทุกยามนะ แต่ว่าสั่นแฮงบ่ค่อยได้นะครับ สั่นแฮงจะตื่นนะครับ สั่นแฮงจั่งซี้บ่ค่อยได้นะครับ จะตื่นนะครับ ถ้าใบแข็งนะ แนะนำให้สั่นค่อยๆ จั่งซี้นะครับ เบาๆ นะครับ สั่นกระชากเบาๆ นะครับ เบาๆ นะครับ แต่ว่าใส่ทนๆ แหน่นะครับ ทนๆ แหน่นะครับ มันจะเป็นเสียงใส เสียงกระตุกเป็นส่วนหลายนะครับ แต่ถ้าเป็นตอกใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนจะเป็นทรงนี้นะครับ ทรงนี้นะครับ ทรงนี้คือใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนจะเสียงจะดังแต๊บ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 นะครับ แต่ยังมีความใสนะครับ แต่ยังมีความใสอยู่นะครับ แต่แตกต่างกันใบอ่อนกับใบแข็งนะครับ แต่ว่าข้อดีข้อเสียก็มีแตกต่างกันไปนะครับ ใบอ่อนนี่สิเสียงมีเสียงใส เสียงนิ่มนะครับ เสียงใส เสียงนิ่ม เสียงจับอยู่นำกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ เวลาเจอหมอกหนักๆหนาๆนะครับ ก็สิบ่ค่อยทนปานใดนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็บ่ว่าแต่ตอกอ่อนตอกแข็งตอกทุกอย่างนะครับ ติว บ่ติวนะครับ เจอหมอกนะครับ ทนบ่ได้พอตอกนะครับ ตามประสบการณ์นะครับ แต่ตอกติวจะทนดีกว่าหมู่นะครับ เรื่องประเภทอันนะครับ ประเภททนหมอกนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทนบ่ได้สักตอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สั่นมีกระบอกเก็บไว้นะครับ มีกระบอกเก็บนะครับ เก็บไว้นะครับ สั่นแล้วก็เก็บ สั่นแล้วก็เก็บนะครับ นะ สำหรับฤดูกาลปีนี้นะครับ ตอกสั่นหนูค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ พี่น้องนะครับ อยากได้นะครับ ก็สั่งเข้ามานะครับ รอบส่งอาทิตย์ละสองเทื่อนะครับ วันจันทร์นะครับ กับวันพฤหัสนะครับ ส่งแค่สองเทื่อนะครับ รอบหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ตัดรอบแล้วนะครับ พี่น้องอยากได้ก็ค่อยทักเข้ามานะครับ รอบนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ผู้ใดอยากเข้ามาเอาอยู่ในบ้านก็มาเอาได้นะครับ บ่นะครับ บ่นัดรับนะครับ บ่นัดรับ บ่นัดส่งนะครับ พี่น้องสนใจที่อยู่ใกล้ๆ ละแวกใกล้เคียงแถวกันทรมนะครับ พี่น้องอยากได้ก็ค่อยเข้ามานะครับ เข้ามามึงเอานะครับ เพราะว่าผมบ่ได้จัดส่งเด้อพี่น้องนะครับ อ่ะ ตอกสั่นหนูค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ มึงแค่เสียง ซุ่มเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ บ่แม่นว่าจะเอาแต่ตัวนั้นนะครับ ตัวหนังม้วนให้พี่น้องฟังนะครับ ห้องเดียวกัน สูตรเดียวกันนี่ ดังบ่แตกต่างกันนะครับ แต่ไม้นะครับ ไม้ก็จะมีตัวแก่แฮง แก่น้อย แก่หลายนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ แต่โทนเสียงนี่จะเป็นโทนเดียวกันเลยนะครับ สั่นง่ายนะครับ มึง ผมสั่นข้อมือนะครับ บ่ได้ขยี้แฮงนะ มึงนะครับนี่ ข้อขึ้นข้อลงนะครับ ข้อแค่นี้นะครับ บ่ได้ว่าข้อแบบเล่นข้อมือ ถ้าเล่นข้อมือนะครับ นี่ ถ้าเล่นข้อมือจะเป็นสีนะครับ นี่ข้อธรรมดานะครับ ข้อธรรมดานะครับ นี่ฟังเสียงนะครับ มันจะเป็นเสียงแต๊บแต๊บแต๊บ เสียงม่วนนะครับ เสียงใส เสียงม่วน เสียงถี่นะครับ ถ้าเล่นข้อนะครับ นี่จะเป็นสีนะครับ นี่ ตัวนี้ผมเฮ็ดตอกสำหรับมือใหม่นะครับ บ่ต้องข้อดีนะครับ ก็สั่นได้นะครับ นี่นะ คือกันหมดทุกคู่นะครับ บ่แตกต่างนะครับ พี่น้องที่ได้ไปรับประกันได้เลยนะครับ หมานบ่หมานนั่นคือ หมานบ่หมานก็ขึ้นอยู่กับการเข้าหมายของแต่ละผู้แต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ซอยบ่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพของตอกนะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ตัวนี้เสียงตอกใบแข็งนะครับ แต่ก็ตัวนี้บ่ถือว่าแข็งแฮงนะครับ ถือว่ากลางๆนะครับ ใบแข็งก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงปลายฤดูกาลเจอตอกอ่อนนะครับ ตอกอ่อน ตอกกระแทกนะครับ จะพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง ตอกแข็งนะครับ จะเฮ็ดอีกทรงหนึ่งนะครับ ทรงใหญ่กว่านี้แล้วก็จะแข็งนะครับ แต่ว่าเสียงก็จะบ่แม่นโทนนี้นะครับ เสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวนั้นจะเอาไว้จะตื้อหนูเขี้ยวนะครับ ตัวนี้หนูธรรมดานะครับ ช่วงนี้หนูกำลังทอนหนูใหม่นะครับ เจอตอกประเภทนี้เข้าไปก็บ่ต้องสืบนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เนี่ยสั่น บ่ต้องสั่นแฮงนะ สั่น นี่ แค่นี้นะครับ ฟังเสียงนะครับ โทนเดียวกันหมดนะครับ พี่น้องได้ไปชุดนี้ก็เป็นด้ามจับสีขาวเด้อนะครับ ด้ามจับสีขาวลายดำนะครับ มันหมานทุกผู้ทุกคนนะครับ เนี่ย สั่น ให้ครบทุกคู่นะครับ ไม่ใช่ว่าบ่ได้สั่นนะครับ นี่ นะ มันหมานนะครับ อยู่กับผม พรานทักกี้เด็กบ้านนอกนะครับ กับเพจเด็กบ้านนอกนะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนและติดตามนะครับ มั่นใจเชื่อใจนะครับ จั่งสั่งนะครับ ให้ผมไปรับประกันว่ามันเข้าบ่เข้าเนี่ย ผมบ่ได้ไปออกหมายนำนะครับ ผมบ่ฮู้ว่ามันเข้าบ่เข้านะครับ บางเทื่อตอกเก่งๆ นั่นไปสั่นนะครับ ไปสั่น ผมไปสั่นมื้อหนึ่งยังบ่เข้าก็มีนะครับ แต่ไปสั่นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ได้เป็น 10 เป็น 20 ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับมื้อแล้ว ขึ้นอยู่กับการเข้าหมายของผู้คนนำนะครับ สิให้ไปรับประกันว่ามันเข้าบ่เข้าเนี่ย ผมบ่ไปรับประกันนะครับ เพราะว่าตอกให้เทสเนี่ย ผมก็บ่ได้เทสพอคู่นะ บ่ได้เทสแล้วนะครับ บอกพี่น้องไปก่อนนะครับ เชื่อใจนะครับ จั่งเชื่อใจแล้วก็เชื่อฝีมือนะครับ จั่งสั่งนะครับ ให้พี่น้องมั่นใจก่อนนะครับ จั่งสั่งเข้ามานะครับ อ่ะ พี่น้องฝากไว้นำนะครับ ค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ เพจเด็กบ้านนอกกับผม พรานทักกี้เด็กบ้านนอก สวัสดีครับ